คุยเรื่องหนุ่มในดวงใจของน้ำตาลบ้างดีกว่าอยากจะทราบได้ข่าวว่ามีคู่จิ้นอยู่ผมมันมีหลักฐานเลย
ไปแล้ว
โบเป็นฝ่ายหลักฐานเป็นฝ่ายข้อมูลของเรา
เห็นแล้ว เห็นแล้วใจไม่ดีเลยเพราะว่าเป็นคู่จิ้นกับเคนภูภูมิยังไงยังไง
ใช่ โอ้ยดูท่าดูท่า
ดูสิเธอท่าแมนกว่าเขาอีก
และคู่นี้เขาผัดกันเมนนะเอารูปมาลงในไอจีของตัวเองเนี่ย
อันแน่
อันนี้ของน้ำตาลน้ำตาลก็จะรูปเคนมาลง
เคน
ส่วนเคนก็จะเอารูปน้ำตาลมาลงบ้างอย่างนี้
มันยังไงมันยังไง
เคนเพราะอะไร
เขาชอบแซวกัน
แต่ว่า
กำแพงเมืองจีน
มีใครเห็นเหมือนเคนไหมเห็นอะไรเหรอกำแพงเมืองจีนที่ไทยก็มีนะคืออะไรอ่ะ
นี่ วันนี้มัน
อ๋อไป
ปันไงป้า
นี่ไงเคนลงบอกว่าวันนี้มันเกิดเหยินเหยินก็คือนางหนูเหยินเหรอ
ใช่ คือเรียกกันว่าเหยินเล็กเหยินใหญ่
เราว่าวันนี้เราได้ทีแล้วเราเมาส์เขาดีกว่า
ค่ะ
มีอะไรอยากจะเมาส์บ้าง
เมาส์เหรอเคนเป็นพระเอกที่ประหยัดมากเลยค่ะ
ประหยัดยังไง
ไม่ค่อยใช้ตังค์หรอ
ประหยัดคือไม่ค่อยเอาตังค์ไปกอง
ว้ายตั้งใจเลยใช่ไหม
ตั้งใจ
ตั้งใจลืม
ตั้งใจลืม
แล้วยังไงเวลาจะกินอะไรก็ขอ
น้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยใช่
โอ้ แล้วเธอก็บอกว่า
ไม่ให้
เขาขอน้ำตาลเหรอลูก
แล้วเราไม่ได้เปย์แล้ว
เขาขอหนูเหรอ
ไม่ไปเขาใช่
นี่ก็ไม่ได้ดีนะ
เขาแบบตลกค่ะเคนก็มีเงินไปเลี้ยงสาวๆแล้วไม่ค่อยมีเงินเลี้ยงเพื่อนเท่าไหร่อะไรอย่างเง
อ๋อี้มากองก็กินข้าวกองหรืออยากกินอะไรก็ขอน้ำตาล
ย ใช่ ใช่ประมาณนั้นค่ะ
น้ำตาลก็แฉเขาลงไอจีสิ
นี่พระเอกนะเนี่ย
แฉหมดแล้วค่ะเรื่องนี้คือทุกคนรู้รับรู้รับทราบค่ะ
อ๋อรับทราบเพราะหนูไม่เก็บไว้
ไม่เก็บไว้
ไว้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 พระเอกอะไรก็ไม่รู้
ไม่พกตังค์
เออโยกโยกโยกตัวโยกกันมา
ถือว่าเป็นคู่จิ้นกัน
เหมือนเริ่มโตขึ้นมาแบบทีละนิดทีละนิดอะไรอย่างเงี้ยครับ
ดีจังเลยแล้วเรารู้สึกเลยว่าเคนโตขึ้นเป็นหนุ่มขึ้นแบบเยอะแยะมากมีคู่จิ้น
ครับ
มีคู่จิ้นเป็นน้ำตาล
อืม ใช่ไม่น่าเชื่อเลยครับตอนแรกก็ดูเหมือนแบบไม่น่าจะเรียกว่าคู่จิ้นได้อะ
งั้นน่าจะเรียกว่าคู่กัดกันมากกว่า ทำงานกับน้ำตาลเป็นยังไงบ้าง
<laughs> สบายครับมามีเหมือนเราผมกับน้ำตาลเนี่ยเคยรู้จักกันมาแบบตั้งนานแล้วตั้งแต่ก่อนที่จะเข้าวงการอีกอะ
อืม เอ้าจริงเหรอ
ใช่เพราะว่าน้ำตาลก็เป็นเพื่อนของเพื่อนเคนเหมือนแบบเคนก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยคือน้ำตาลน้ำตาลก็รู้ว่าอ๋อเนี่ยคือเคนแต่ก็แบบไม่เคยได้เจอกันนะ
อ๋อ จน อ่าอ่า
แต่ก็แบบเอ้ยรู้เอ้ยเพื่อนไปกับน้ำตาลก็แบบเอ้ยมาเล่าเฮ้ยวันนี้ไปกับน้ำตาลมานู่นนี่นั่น
อ่า
จนมาเจอกันผมก็ เออเฮ้ยน้ำตาลมาดีเคยได้ยินแต่ชื่อไม่เคยเห็นหน้านะอะไรเงี้ยแล้วก็แบบทำไมฟันเยอะจังวะ
อ่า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  แกก็กล้าไปคิดว่าเขาฟันใหญ่เนาะ
อืมเออฟันเยอะเว้ยอะไรเงี้ย
ตัวเองฟันน้อยมาก